โอ้ อยู่ไม่อยู่ครับ เอาแล้วเอาแล้วคอกซิ่ง ชุดคอกซิ่ง โอ้ ไม่รอดครับ นี่คือชุดคอกซิ่งของทีมงานทนายต้อยครับ คอกซิ่งวิ่งแกบดำ วิ่งมาจากอำเภอสตึก นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ระยะทางก็ ประมาณสามสิบกิโล มาเทอยู่ที่หน้างานของทีมงานทนายต้อยครับ ปากทางบ้านซาดตำบลเมืองบัวชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ เรียบ เรียบร้อยครับ เสี่ยต้อยทนายต้อยอยู่ข้างหลัง ไม่รอดครับ ชุดคอกซิ่งก็
เอาแกนดำมาจากไหน
สตึกพี่สตึก ครับ สามสิบโล
ก็มีน้ำไหลว่ะ
นี่เสี่ยต้อยเสี่ยต้อยกับทนายต้อยครับ เสี่ยต้อยนี่เสื้อสีฟ้า ทนายต้อยนี่เสื้อสีน้ำเงิน
ไปยังไง
เป็นไงพี่มันไหม ถ้าพี่มาเร็วกว่านี้นะ ไม่ต้องไปไหนเลยพี่ ทีมนี้โหด
ลืมเลย
<laughs>
ดันออกเลย
ดันออก น่าจะลาก
เขาจะปูไปเรื่อยๆเหรอ
ครับ ก็เทปูไปปูปนกับดินนี่แหละ มาแล้วครับป๋ายาว แทรกเตอร์คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เตรียมตัวดันตูด ไปแล้วครับ ไปเข้าช่องใหม่ครับ โว้ โอนเอ็นเต็มทีแล้วครับนี่แค่คันแรกนะครับ สุดยอด เสี่ยก๊อฟเสี่ยก๊อฟขอแบบนี้นะ ขอแบบนี้บ้างเด้อ ขอโหดๆแบบนี้บ้าง
ว่าอะไรลากกัดอยู่
<laughs> อ้าวอยู่แล้วครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่หรือเปล่า โอ้ ดาบสอง อยู่แล้วครับเจอดาบสองครับ
ดันอีก ดันท้ายส่งเลย เที่ยวละพันห้า
ครับ
เดือนหนึ่งวิ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย วิ่งกี่คัน
เมื่อวานนี้สองเที่ยวมั้ง
วิ่งกี่คันคันเดียว
วิ่งสามคัน ชุด
ส่งทุกคัน
ทุกคัน เดี๋ยวรอดูคันต่อไปนี่รับรอง หนัก <laughs>
ผมจะลากออกนะ ไม่ทำตีก่อนเลย
คราวนี้ปรับแผนไปดึงด้านหน้านะครับ ลากออก เสี่ยก๊อฟนี่ใจไม่ดีแล้วครับ โอ้ เสี่ยต้อยเข้ามายังโดนขนาดนี้ เสี่ยก๊อฟจะโดน อ้าวยกออก เทไปเรื่อยครับ เอาแกบดำมาปู เทแล้วก็ เกตปะปนไปกับ หน้าดินนะครับ ในชุดของ
วาง
ดัมซิ่ง
ราดเลยเหรอ
วิ่งดินนี่ก็ หกคันนะครับ ส่วนวิ่งแกบดำนี่สามคันครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้ว
ไปไอ้พวกเจอกันจะโผล่พวกเจอกันที่สุด
ไปทำความสะอาดก่อนครับสำหรับเสี่ยต้อย นี่แกบดำสวยๆ แกบนี้เขาไม่ได้ขายนะครับ ใช้บัตรประชาชนแล้วก็ อะไรนะพี่ กี่คันนะนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละ ก็รอให้รถไถมาเคลียร์ก่อน
เขาจะปลูกอะไร สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ
นี่ก็จะเป็น
ต้องตอนนี้ก็คือต้องกำลัง
ในส่วนของชุดดัมซิ่งนะครับ ก็ต้องเรียกว่า เป็นชุดดัมซิ่งกับชุดคอกซิ่งนะครับเพื่อที่จะ ได้เข้าใจชัดๆนะครับดัมซิ่งนี่ก็จะวิ่งดิน ส่วน คอกซิ่งนี่ก็จะวิ่งแกบดำสำหรับ ทีมงานทนายต้อยชั่วโมงนี้ ส่วนที่เดินถือร่มสีแดงๆอยู่นี่ ดัมซิ่งดินด่วนนะครับนี่ก็ซิ่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอให้ป๋ายาวนะครับมาเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ เสี่ยก๊อฟ ก็จะเข้ามาในช่วงต่อไป คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ ชมคอกซิ่ง เสี่ยต้อย นะครับฮีโน่เมก้าสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ไปจอดทำความสะอาดนู่นอยู่นู่นนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ